สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้กลับมาเจอกับปออีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะปอมีเจ้าอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ จะเป็นคันนี้เลยค่ะ Nissan Note 1.2 VL นะคะรถปี 2017 ค่ะ และวันนี้ปอมาเสนอขายเพียงแค่ 375,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีรายได้รวม 15,000 บาท สามารถจัดคนเดียวได้ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ และผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวปอจะพาชมทั้งด้านในและก็ด้านนอกของรถคันนี้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สำหรับรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับสีแดงสดค่ะ เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะคะ รถ Nissan Note ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยากกระซิบมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนี้นะคะปอจะแถมบัตรคูปองน้ำมันให้ด้วยนะคะ มูลค่า 3,000 บาท และพ่วงท้ายด้วยคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมูลค่า 3,000 บาท เช่นเดียวกันค่ะ ในห้องโดยสารของเขาคันนี้นะคะ สามารถพับเบาะราบได้เลยนะคะ เก็บของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ พร้อมเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ โซนภายในนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะคุณลูกค้ารถราคานี้ออปชั่นถือว่าจัดเต็มกันเลยค่ะคุณลูกค้าขา ไมล์วิ่งไปแค่ 60,000 กว่าๆเองนะคะ
ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นไงกันบ้างคะที่พอพาชมทั้งด้านในและด้านนอก พร้อมทั้งออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถจัดเตรียมเอกสารมาเช็คเครดิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะปอยังแถมคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมูลค่า 3,000 บาทให้กับลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ และถ้าลูกค้าสนใจนะคะ Walk in เข้ามาชมรถจริงได้ค่ะ เราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะ ช่วงนี้เรามีรถให้เลือกหลากหลายคันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อปอได้ที่เบอร์ 0627090941 ค่ะ มาเจอกันที่โชว์รูม BMW Millennium Auto สาขาภูเก็ตถนนเส้นบายพาสนะคะ และถ้าปอมีรถคันไหนที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวปอมาอัดคลิปแจ้งคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ